ชายหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าหลิวชุนเหอ เขาป่วยเป็นโรคสมองพิการมาตั้งแต่เกิด ตลอด 20 ปีที่ผ่านมา เขาไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากเรียนหนังสือที่บ้านและทำตามที่แม่สั่ง วันหนึ่ง ยายของเขากลับมาที่แฟลต เธอออกมาจากบ้านพักคนชราเพื่อมาทำตามฝันที่อยากจะร้องเพลงกับเพื่อนที่ชมรมก่อนตาย หลายวันต่อมา ขณะที่ยายหลานกำลังนั่งรถเมล์กลับบ้าน จู่ๆ คนขับรถเมล์เกิดเบรกกระทันหันทำให้ชุนเหอล้มลงกับพื้น เขาต่อว่าชุนเหอว่าพิการแล้วนั่งรถเมล์ทำไม ยายจึงต่อว่าคนขับรถเมล์และบอกให้เขาขอโทษ เวลาผ่านไป ชุนเหอเริ่มเรียนรู้ที่จะตีกลองให้วงของยาย และตั้งใจสมัครเรียนต่อมหาวิทยาลัย อีกทั้งเขายังอยากสมัครงานที่คาเฟ่เพื่อหาเงินส่งตัวเองเรียน เจ้าของร้านคาเฟ่คิดในใจ ไอเด็กคนนี้จะไหวเหรอ แต่ชุนเหอมีความจำที่ดีเลิศ เจ้าของร้านจึงรับเขาเข้าทำงาน หลายวันต่อมาชุนเหอได้รู้จักกับยาหยา ทั้งคู่สนิทกันอย่างรวดเร็ว จนชุนเหออยากจะสานสัมพันธ์ แต่มันคงเป็นไปไม่ได้ เวลาผ่านไปแม่ของชุนเหอกลับมาจากต่างจังหวัด เธอต่อว่าแม่ของเธอที่ไม่ได้พาชุนเหอไปหาหมอ แถมยังตามใจหลาน ชุนเหอได้ยินก็โกรธมาก ถ้าแม่ไม่ให้เขาทำอะไรเลย แล้วจะให้เขาเกิดมาทำไม ไม่นานนักแม่ของเขาก็ได้คลอดลูก ชุนเหอเสียใจอย่างมากที่แม่ไม่ยอมบอกเขา เขาจึงพยายามกินขนมเยอะๆ เพื่อให้ติดหลอดลมและตายไป แต่ยายของเขาก็มาช่วยได้ทัน เมื่อชุนเหอได้สติ เขาเห็นว่าแม่ดูแลไม่ห่าง เธอสารภาพว่าเธอรักชุนเหอมากมากจนไม่อยากให้เขาต้องลำบากไปกว่านี้ หลายเดือนผ่านไป คุณยายและเพื่อนๆในชมรมต้องไปร้องเพลงโชว์ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ร้องเพราะถูกผู้ว่าจ้างโกงเงินค่าสมัครไป ขณะที่ทุกคนกำลังเคว้งคว้างกันอยู่ จู่ๆก็มีเจ้าหน้าที่กรมการขนส่งโทรมา บอกให้ชุนเหอไปรับรางวัล เพื่อตอบแทนเรื่องที่เขาร้องเรียนบริการรถเมล์สาธารณะ เขาได้มีโอกาสพูดแทนใจผู้พิการทุกคนว่าอย่ารังเกียจและดูแคลนพวกเรานักเลย พวกเราก็เป็นคนเหมือนกับพวกคุณนั่นแหละ ถึงเราจะเป็นของที่มีตำหนิ แต่เราก็อยากมีความสุข แล้วหนังก็จบลง ถ้าคุณชอบหนังเรื่องนี้กดไลค์เป็นกำลังใจให้ชุนเหอด้วยนะ